ผลการปฏิบัติงานชุดชุมชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานี โดยการบริหารงานของพันตำรวจเอกไพศิษฐ์แก้วจรัส ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานี ชุดชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานี ประกอบด้วย หัวหน้าชุด พันตำรวจโทเอกศักดิ์คงธนสุภธร รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม ประจำชุด ร้อยตำรวจตรีสุชิน มั่นสัตย์ ดาบตำรวจอเนกแก้วมณีวัฒน์ ดาบตำรวจนุกูลเพ็งศรี ดาบตำรวจชุมพลเอี่ยมมา ดาบตำรวจอเนกสุขแช่ม สถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานี ได้คัดเลือกหมู่บ้าน ชุมชนที่จะเข้าดำเนินการเพื่อปฏิบัติงานชุมชนสัมพันธ์ในพื้นที่รับผิดชอบ โดยให้ปฏิบัติการในหมู่บ้านเป้าหมาย ห้า หมู่บ้าน คือ หนึ่ง บ้านคลองหิน หมู่สี่ ตำบลหนองพังค่า สอง บ้านหนองบัว หมู่ที่หก ตำบลโนนเหล็ก สาม บ้านบ่อขุย หมู่ที่สอง ตำบลหนองเต่า สี่ บ้านเนินม่วง หมู่ที่หก ตำบลน้ำซึม ห้า บ้านหนองโพ หมู่ที่ห้า ตำบลหนองไผ่แบน และได้คัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง จำนวนหนึ่งหมู่บ้าน คือ บ้านเนินม่วง หมู่ที่หก ตำบลน้ำซึม มีการดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ค้นหาแกนนำและองค์กรท้องถิ่น ขั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนสัมพันธ์ได้จัดทำบัญชีตัวแทนแกนนำของหมู่บ้าน และได้พิจารณาคัดเลือกผู้นำทางธรรมชาติ โดยเปิดเวทีชาวบ้าน และให้ชาวบ้านเป็นคนเลือกผู้นำของตนเองที่ทุกคนให้การยอมรับนับถือ ขั้นตอนที่สอง จุดประกายความคิด เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ได้จัดให้มีการประชุมแบบมีส่วนร่วมหรือเวทีชาวบ้าน โดยให้ชาวบ้านร่วมกันคิด แก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน โดยจุดประกายความคิด ให้ชาวบ้านเห็นความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้าน เริ่มต้นจากการให้ชาวบ้านได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิถีของหมู่บ้านของตนเอง เรียนรู้สภาพปัญหาปัจจุบัน และมองถึงการดำรงชีวิตอย่างมีความสงบสุขในอนาคตของหมู่บ้าน ขั้นตอนที่สาม ศึกษาพื้นฐานชุมชน ด้วยการจัดให้มีเวทีชาวบ้าน และร่วมกันค้นหาศักยภาพของชุมชน ได้มีการศึกษาข้อมูลพื้นฐานของชุมชนจากหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ คือองค์การบริหารส่วนตำบล สถานีอนามัย โรงเรียน วัด และผู้นำหมู่บ้าน โดยออกพบปะเยี่ยมเยียน ประชาชนในหมู่บ้าน เพื่อรวบรวมข้อมูล และนำมาร่วมกันศึกษาถึงสาเหตุของปัญหาในหมู่บ้าน และหาวิธีแก้ไขปัญหาให้กับหมู่บ้านต่อไป ขั้นตอนที่สี่ วิเคราะห์ปัญหาชุมชน ชุดชุมชนสัมพันธ์ ได้เปิดการประชุมเวทีชาวบ้าน โดยกำหนดกิจกรรม สะท้อนข้อมูลของปัญหา เพื่อให้เห็นว่าปัญหาของหมู่บ้าน ชุมชนคืออะไร มีสาเหตุมาจากอะไร ปัญหาที่ได้รับ ข้อมูลจากชาวบ้านส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอาชญากรรม การพนัน และยาเสพติด จึงได้ปลุกจิตสำนึกให้ชาวบ้าน ต้องลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาของชุมชนด้วยตนเอง โดยใช้กลยุทธ์หลักสามประการคือ ชี้ให้เห็นทุกข์ ปลุกให้ลุกขึ้นสู้ เรียนรู้ร่วมกันเพื่อแก้ไข ขั้นตอนที่ห้า ยกร่างกิจกรรมชุมชน ร่วมกันกับผู้นำและชาวบ้านกำหนดแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดเวรยาม เฝ้าระวังป้องกันอาชญากรรม ยาเสพติด โดยให้จัดตั้งเครือข่าย ซึ่งมีความเห็นร่วมกันทั้งชาวบ้าน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่า ควรมีการฝึกอบรมยุทธวิธี และเทคนิคในการป้องกันตนเองให้กับแกนนำ และอาสาสมัครของหมู่บ้าน โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ฝึกสอน สถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานี จึงได้คัดเลือกผู้ที่มีความสมัครใจเข้ารับการฝึกอบรมอาสาสมัครตำรวจบ้าน โดยตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี เป็นหน่วยจัดการฝึกอบรม มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบหก คน ขั้นตอนที่หก นำกิจกรรมไปสู่การปฏิบัติ อาสาสมัครตำรวจบ้านที่ผ่านการฝึกอบรมของหมู่หกบ้านเนินม่วง ตำบลน้ำซึม รู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่มีศักยภาพและสามารถพึ่งพาตนเองได้ จึงได้มีการจัดเวรยาม เฝ้าระวังป้องกันอาชญากรรม ยาเสพติดในเขตหมู่บ้าน และร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามที่มีการขอสนับสนุนจากหน่วยราชการ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองอุทัยธานี เป็นพี่เลี้ยงร่วมกันตรวจ ให้คำแนะนำ พร้อมทั้งจัดตั้งกลุ่มไลน์ในการแจ้งเหตุและการประสานงานให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ขั้นตอนที่เจ็ด ประเมินผล การติดตามประเมินผล เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการเข้าดำเนินการ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ ได้ออกประชาสัมพันธ์ชาวบ้าน ภายหลังที่ดำเนินการไปแล้ว ทุกคนแจ้งว่าเกิดความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน และอาชญากรรมยาเสพติดในหมู่บ้านได้ลดลงอย่างเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง